สวัสดีครับผมครับวันนี้เราก็มากิน ย่าง ใส่หมูครับ
งาน
ครับ สางเน็ตสายแดกครับ
แซ่บดีครับ
บรรยากาศแบบว่า กลางทงกลางทงนะครับ เบิ้งวิวครับ
กลางฝนครับ
ครับฝนกระตกครับ กินแนวนี้เลยครับเพิ่นว่าครับเอาแบบ นั่งแบบว่าสิติดแน่บ่ติดแน่แหละ เอาแบบว่า ไม่ผู้ใดเห็นนะครับ
ครับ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  กินกลางฝนครับ
กินกลางฝนกินกลางฝนเพิ่นว่า เฮ็ดคือเขาเจ้าเฮ็ดหลายมันบ่คือเพิ่นว่า
มีเบ็ด
อืม
เขามีเบ็ดเลยใส่เงี้ยได้
แซ่บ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 
ถ้าเราผู้สาวเป็นแนท เนี่ยไฟ
มาจากนั่งมาเป็นเปิดแล้วข่อยนี่เจ้าคือบ่นั่งพวกเขาพานั่งเนี่ย
เอาก็นั่งก็พี่บย่างไงตัว ว้าย ย่างไปหาพอจะย่างเนาะนัดมันว่า
<laughs>
วิ่งงามอยู่วิ่งงามอยู่ท้ายรถรถ
มาเด้อครับกินน้ำกันครับตากฝน เอาแบบบ่คือคนผู้ใดเฮ็ดนี่แหละ คิดแปลกแหวกแนว
ทำได้ไปทำได้ เนี่ยปกตินี่ปกติมันทำได้วะ
อ๋อ
เป็นไง
ถึงกับไอเลย
I love you วะ ไอคือข้าน
ไอและน้ำบ่มี
โอ้
<laughs> ลืมน้ำ
น้ำมันไม่ยังมันลงไปกินไม่น้ำลงไป
โอ้
โง่แท้
โอ้ มาจากไหนคือว่าเอาน้ำกินน้ำมันนี่
จาก
ก็จะเห็นถือขวดน้ำเป๊ปซี่อยู่ที่ไหนมันนี่
น้ำมัน
บ่ได้เอามา แซ่บ
โซกล้องโซกล้อง คือพริกหลายๆโซกล้อง บ่พริกบ่คุย
แต่วิ่งงามเลยวิ่งงามเลยวิ่งงามวิ่งงาม
งาม
เอาพี่ไปแกงปลาดุก ปลาคนอื่นไม่ไป
แซ่บก็แซ่บอยู่อ้าย แต่บ่มีน้ำ
ฮะ
<laughs> เผ็ด เอาไหมปลา
อิ่มแล้วเฮ้ยกินอะไรไม่ได้บอกแล้ว
ห่วย
เพราะว่าวิ่งคือเพราะว่า ปลาแล้วข้อขึ้นคือมีมาหาเส้นเรียบร้อยที่ไหน
เอาเจ้าเบ็ดมันมาตี
ว่าตีเลยเสื้อเจ้าจะเสื้อตีเลยเสื้อปรากฏอยู่นี่คนน่ะ
ผมเบิ่งปรากฏอยู่ ถ้ามีปรากฏอยู่
นี่ ปรากฏนี่เดี๋ยวเอาอะไรให้เนี่ยดูดิปรากฏเนี่ย ตีลูกนี่
ตัดคือทำยังไงสู้นะ ฮักเพิ่นก็ฮักไป ต้อง
มาเด้อครับกินน้ำกัน
บรรยากาศฝนก็ตกครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเน็ต เดี๋ยวฟังเลย
บ๊ายบาย
นี่เรื่องมวยปลาของเนี่ย ผมไม่กดไทยให้เยอะ
ครับ
ไปฟัง
อ่า เผ็ด
เจ็ด จะได้พี่สิงห์บ่
ห้ามเผ็ด
เบิ่งปลาของนี่
เนี่ย
ไปนั่งลงไปนั่งลง โอ้ถ่ายวิดีโอเป็นแบบ
อ่า อ่า เผ็ด แต่แซ่บครับแซ่บ
นี่นะครับบรรยากาศ ย่างแล้วแล้วอยู่บ้านก็บ่กิน
ยึดมองกินครับ
อึดหมองกินครับ กินกลางฝนครับวันนี้ฝนก็ตก โอ้ย เอาแบบลุยทุ่งลุยทุ่งเพิ่นว่า
อ๋อ
มันน่าเด็ดว่าที่จะเฮา
อ่า
ปรากฏว่านี่มันขึ้นมาได้หรอกกดเนี่ยน้ำไหลแข้ง
ผมเริ่มจะอิ่มแล้วนะฮะ
ยิ้ม
ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
จริงว่า
เจ้ามากินเด้อ เลิกไปเด้
จริงว่าแม่เจ้าเหรอ